บุญสังฆทานเนี่ย มีความสำคัญมาก เราจะได้ยินได้ฟังหลวงพ่อพูดถึงสังฆทานบ่อยมาก ที่ไหนก็ไม่พูดบ่อยเหมือนอย่างหลวงพ่อเรื่องของผลของสังฆทาน และท่านก็อยากให้ลูกหลานทุกคนทำสังฆทานให้มากๆทำบ่อยๆ ที่เราพูดเรื่องนี้เพราะเราไปพบมาว่า สมัย ที่หลวงพ่อท่านเล่าเรื่องความเป็นมาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน ซึ่งมันไม่มีในหนังสือ ท่านเล่าให้ฟังว่า ย้อนถอยหลังจากนี้ไปสี่อสงไขยกำไรแสนกัป พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันสมัยนั้นน่ะเกิดเป็นมหาทุกขตะ เป็นลูกชายคนเดียว จน เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ อาชีพก็คือได้ไปตัดฟืน ในป่า แล้วก็เอาฟืนไปขาย พอมีทรัพย์บ้าง ก็ซื้ออาหารมาบำรุงบิดามารดา ท่านไม่ให้ภาระไปตกต้องกับบิดามารดาเลยคือบิดามารดาไม่ต้องทำอะไร ท่านเป็นธุระจัดการหมด เรื่องใน ที่ที่บ้าน ที่ดูแลพ่อแม่ไม่ว่าจะเรื่องน้ำเรื่อง ที่อยู่อาศัยทุกอย่างท่านจัดการเสร็จสับทุกอย่างและถึงจะไป ไปตัดฟืนในป่า แล้วก็ขนทุกสิ่งทุกอย่างทำเองทั้งหมดไม่ให้พ่อกับแม่ต้องทำอะไรเป็นที่เหนื่อยยากลำบาก ถึงเวลาก็จัดเตรียมอาหารให้กับผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่ได้ทาน พระองค์ทรงบำรุงบิดามารดาอย่างนี้ด้วยความกตัญญูกตเวทิตา ในสมัยนั้นนะ สมัยนั้นเป็นสมัยที่พระพุทธเจ้าทรงมีพระนามว่าอุทุมพร อุบัติเกิดขึ้นในโลก คราวนี้ก็มีชาวบ้านในระหว่างที่ท่านไปตัดฟืน ก็พบชาวบ้านเขา เขาพากันหิ้วอาหารหิ้วของหิ้วอะไรกันไปมากมาย ท่านก็เลยเข้าไปถามว่าท่านไปไหนกัน ท่านบอกว่า ท่านจะไปฟังเทศน์พระพุทธเจ้า จะเอาของเหล่านี้ไปถวายพระพุทธเจ้า กับเหล่าพระอริยสงฆ์ทั้งหลายตอนนั้นมีพระอริยประมาณ แปดหมื่น องค์ คือพระอรหันต์นะนะ แปดหมื่น รูป ประชาชนเหล่านั้นส่วนใหญ่เป็นพระอริยะ และท่านก็ถามว่าพระพุทธเจ้าเป็นยังไง พระท่านไม่ทราบมาก่อนใช่ไหมพระองค์ไม่ทราบมาก่อนตอนนั้น ชาวบ้านเขาก็พรรณนาความเป็นพระความที่เขาได้เห็นพระพุทธเจ้ามาว่าสิริลักษณ์ของพระองค์เนี่ยงดงามมาก เวลาพระองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาพระสุรเสียงของพระองค์ในไพเราะจับใจมาก และเวลาทรงแสดงพระธรรมเทศนาทรงจะเปล่งพระฉัพพรรณรังสี รัศมีหกประการสว่างไสว พระองค์ทรง มีเมื่อได้ยินได้ฟังสิ่งที่ชาวบ้านพูดเนี่ยเกิดความ จับใจ คือจับเข้าไปในใจว่าอยากเห็นพระพุทธเจ้า อยากเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า อยากถวายทานกับพระพุทธเจ้าบ้าง พอท่านกลับมาแล้วเนี่ย ท่านก็ได้ตัดสินใจจะบอกกับผู้เป็นบิดามารดาว่าอ๋อก็ท่านถามอีกอย่างว่าแล้วพระพุทธเจ้าเทศ ช่วงเวลากลางวันเท่านั้นหรือ กลางวันนะท่านไม่มีเวลาท่านต้องคอยดูแลบิดามารดาท่านจะคอยไปหาฟืน เพื่อเตรียมเอาไว้เพื่อเป็นค่าอาหารค่านู่นค่านี่เอาไปขาย นั้นช่วงกลางวันเนี่ยท่านไม่มีสิทธิ์จะไปแน่ไปไม่ได้ ก็ก็ถามชาวบ้านว่าพระพุทธเจ้าเทศเฉพาะเวลากลางวันหรือ ชาวบ้านเหล่านั้นที่ไป ถวายพระพุทธเจ้าก็กล่าวว่า แม้เวลากลางคืนพระองค์ก็ทรงแสดงพระธรรมเทศนา ท่านก็เลยดีใจว่านั้นเราไปเวลากลางคืนดีกว่า มีเวลาไป ท่านก็ไป บอกกับคุณท่านพ่อท่านแม่ว่ากลางคืนนี้ ลูกจะขออนุญาตไปฟังเทศน์พระพุทธเจ้านะ เพราะว่า ไปเจอคนเขาเล่าเรื่องราวของพระพุทธเจ้าให้ฟังแล้วเกิดความจับใจเหลือเกินอยากไปฟังเทศน์ พ่อกับแม่บอกนั้นเราไปด้วย เราไปด้วยกัน ท่านก็ได้ได้ฟังเทศน์ตอนกลางคืนคราวนี้ก็ไปทุกคืน ได้ฟังทุกคืน ฟังทุกคืนก็มีความสุขกับการได้ยินได้ฟังอย่างนี้ พอถึงเวลาท่านก็ตัดสินใจอยากถวายสังฆทานบ้างเพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงแสดงเรื่องสังฆะ ว่ามีบุญหนัก สังฆทานที่ถวายทานต่อองค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์เดียวเนี่ยเออทานที่ถวายทานกับพระเจ้าองค์เดียวเนี่ยยังมีผลไม่เท่ากับถวายสังฆทาน แม้ถวายทานกับพระองค์ถึงร้อยครั้งก็ยังมีผลไม่เท่ากับการถวายสังฆทานหนึ่งครั้ง พระองค์สมัยนั้นก็เลยบอกกับพ่อกับแม่ว่า เราตั้งใจจะ เรียกว่าหาอาหาร หวานคาวนะแล้วก็สิ่งที่พอหาได้ อาจารย์จะไปถวายกับพระพุทธเจ้ากับสงฆ์ทั้งหลาย แปดหมื่น องค์ เธอว่าคนจนๆจะมีมากไหมล่ะ มีไม่มากหรอกข้าวก็ไม่มากกับก็ไม่มาก อะไรที่จะพอเป็นสังฆทานอย่างนี้มันก็ไม่ได้มีมากอะไรเธอก็หิ้วมาเท่าที่เธอหิ้วได้ มันก็ไม่ได้มาก และเธอก็ตั้งใจที่จะไปถวายสังฆทานพระพุทธเจ้ากับเหล่าพระอริยสาวกทั้งหลาย คราวนี้ท่านบรรลุคำผลศีลาอาจเกิดแข็งกระด้างขึ้นมา พระอินทร์เห็นเข้า เห็นกำลังใจของมานพหนุ่มพวกนี้มีกำลังใจ แน่วแน่มาก จิตใจของท่านมั่นคงกับสิ่งที่ท่านได้ทำกับบิดามารดามั่นคงต่อสิ่งที่เคารพเลื่อมใสต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์มาก พระอินทร์ก็เลยมาช่วยทำให้อาหารของท่านเนี่ยที่มีอยู่น้อยๆเนี่ยพอกับพระทุกองค์ เอ้ย ไม่ว่าพระพุทธเจ้าจะฉันแล้วพระอริยสาวกองค์ไหนจะตักไปฉันไปก็ไม่มีหมด ครั้งนั้นพระองค์ก็ได้ฟังพระธรรมเทศนาจากองค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจนท่านผู้เป็นบิดาและมารดาได้บรรลุมรรคผล ส่วนท่านเองไม่ได้บรรลุอะไรเพราะว่าอิ่มใจกับการได้ฟังพระพุทธเจ้าแสดงพระธรรม เห็นพระสุรเสียงได้ยินพระสุรเสียงพระของพระองค์เป็นที่จับใจเหลือเกินเห็นพระรูปพระโฉมของพระพุทธเจ้าแล้วมันอิ่มใจตลอด ท่านก็เลยปรารถนาความเป็นพระพุทธเจ้า อาศัยสังฆทานนะ นั้นสังฆทานไม่ใช่ของเล็กน้อย ทรงตรัสว่าเธอจะปรารถนาความเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้ ปรารถนาเป็นอัครสาวกขององค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งก็ได้ปรารถนาจะเป็นสาวกปกติก็ได้ ปรารถนาเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ยังได้เลย สังฆทานเนี่ยนะ ไม่ใช่เฉพาะสังฆทาน ที่มีเฉพาะการเวลาที่เวลามีกฐินเท่านั้นนะ แต่สังฆทานที่เธอตั้งใจถวายด้วยศรัทธาอย่างเนี้ยอย่างที่พระองค์ทรงตั้งใจถวายต่อเสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเหล่าพระอริยสงฆ์ทั้งหลายในการขนขวายหามาเท่าที่เรามีกำลังกำลังพอเอามาได้ จะน้อยจะมากเราไม่ต้องไปเอาอย่างคนอื่น เอาเท่าที่ใจของเราเห็นคุณของพระพุทธเจ้าและอยากจะถวายทานกับพระพุทธเจ้า และอยากจะมีส่วนร่วมถวายทานกับเหล่าพระอริยสาวกทั้งหลายเหมือนของพวกเธอทุกคนเนี่ย เธอก็ทราบว่าเราไม่ได้ตกต้องกับที่นี่ เฉพาะที่เดียว เธอนำมาอย่างนี้เดี๋ยวก็ไปแล้ว อาหารก็ดีหวานข้าวก็ดีเดี๋ยวก็ไปถวายตามวัดต่างๆก่อนที่พระจะได้ฉันอาหารเพล อาหารที่ไม่สามารถเก็บค้างได้นะก็เอาไปถวายก่อนส่วนที่ค้างได้ก็ตอนเย็นก็จะไปถวาย ฉันจะได้ฉันน้ำฉันนมฉันอะไรต่อไม่อะไรก็ว่าไป หรือของใช้ต่างๆที่เธอนำมาที่เป็นประโยชน์ต่อหมู่สงฆ์ก็ได้ตกต้องไปสู่สงฆ์ทั้งหลายก็เป็นสังฆทาน และสังฆทานทุกครั้งที่เธอมาทำกัน ของเล็กของน้อยอะไรก็ตามทีมันมีอานิสงส์มากเธออย่าลืมว่า ความปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้ายังเป็นได้ เวลาเธอถวายทานเธอต้องตั้งความปรารถนาของเธอให้แน่วแน่ขอนิพพานชาตินี้ ถ้ายังไม่ถึงนิพพานเพียงใดขอคำว่าไม่มีจงอย่าได้ปรากฏต่อข้าพระพุทธเจ้าเลย อย่างนี้เป็นต้น ก็เลยเอาเรื่องนี้เล่าให้เธอฟัง ว่าความ ดีที่พระพุทธเจ้าที่ทรงได้แนะนำกับเราเนี่ยมันหาประมาณไม่ได้เห็นไหมล่ะ ตั้งแต่คนที่ไม่เคยรู้อะไรไม่เคยคิดอะไรเลยไม่เคยเห็นอะไรเลยไม่เคยรู้ว่าจะมีความดีปรากฏต่อไปเบื้องหน้าอย่างไรเลยเมื่ออย่างที่พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันที่เมื่อครั้งที่ทรงเป็นมหาสุคตะตอนนั้น ไม่มีโอกาสรู้อะไรเลยแต่ว่าพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นในโลก ทรงแสดงอย่างนี้ทรงตรัสอย่างนี้ แล้วก็ทำตามพระพุทธเจ้าที่ทรงตรัสแสดงออกมา และผลเป็นยังไงพระองค์ก็ได้บรรลุอภิเศษสัมมาสัมโพธิญาณสอนเราทุกวันนี้